มันต้องมีจิตวิญญาณ ไฟแช็ก มันก็มีจิตวิญญาณ
ซิปโป้ไม่ใช่ครับ
มันก็เรียกว่าซิปโป้อะ กูจุดไม่เป็นน่ะ
กระดาษมาแล้วครับพี่
มันต้องมีจิตวิญญาณ กระตุกขึ้นดิแต่ขึ้น
เฮ้ยไม่แจ็คกู
กูบอกว่ามันต้องมีจิตวิญญาณเห็นป่ะ
ถ่ายไว้เลย
การสะบัดไฟแช็กก็เป็นจิตวิญญาณ
ว้าวเลยว้าวเลย
การวาดภาพ มันต้องใช้จิตวิญญาณในการวาดภาพ จิตวิญญาณ
หรือคุยใครวะ
วาย เงิน
<laughs>
เริ่มเลยนะ จะเอารูปอะไรบอกมาเลย
เออเอารูปวิวครับพี่
อะไรนะ
วิว
โอ้ย โคตรคลาสสิกเลยอ่ะ ลงสีลงสีพระอาทิตย์นี้อ่ะ ยังไม่รู้ไอ้
ทะเล ทะเล
เฮ้ยนี่ติดกูไอ้สัส
มันมีจิตวิญญาณ
มันคือจิตวิญญาณ พ่อมึงเศร้าไอ้อาร์มไอ้สัตว์
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
รูปอะไรอ่ะ
ฮะ มันไม่ใช่จิตวิญญาณ
ไม่อะไรเนี่ย
ขำ
มันเป็นจิตวิญญาณ
ไอ้เหี้ยไปขับน้ำตาเล็ด
เปื้อนเลย
โอ้ยแต่แม่งบอกว่าคิดถึงคิดถึงมาก
เผากระเป๋าไอ้มิกดิ
เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย
นี่ไง กูบอกว่าจิตวิญญาณไง เอารูปอะไรอีก
เออรูปคนครับพี่
คนเหรอ
เฮ้ยรูปอะไรอ่ะ
คน
คนอะไรวะ คนเฮียอะไรเนี่ย
จิตวิญญาณก็ไป ผม
กูเริ่มมีเนียน
ไม่มีร่างทรง
เชิญ
ไม่ร่วมกันเลย
รักเอง
ไม่ร่วมกันเลย
จิตวิญญาณ ลงลายเซ็นด้วย ลงลายเซ็น แดกเข้าไปหรือคุยจะแดกเข้าไป
จิตวิญญาณ ไอ้สัตว์
เห็นไหมว่า มันคือจิตวิญญาณ
ไม่โดน
นี่คือมือถือรุ่นจิตวิญญาณนะครับ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องกูเป็นจิตวิญญาณดูพัง
นี่นะครับ อันนี้คือปุ่มนะครับ ดูแค่สัมผัสไป ก็ไม่จิตวิญญาณ
ไอ้เหี้ยรูปอะไรเนี่ยไอ้สัตว์รูปวัดไอ้เหี้ย
วันนี้ใช่ไหมที่มันเป็นจิตวิญญาณ
ตั้งรูปโกรธพ่อตัวเองไอ้เหี้ย
นี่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  เห็นวัดนี่ไหม นี่คือสถานที่แห่งจิตวิญญาณ
มึงหลายจิตไรเหี้ย
สร้างศิลปะ
แม่งมึงอะโรคจิตไรเหี้ย
มันเป็นจิตวิญญาณที่
สันหน้าได้ดิ
ลิควิดเข้าปากกู เอาลองยืนยันเนี่ย จิตวิญญาณ วัดหลวงพ่อโสธร มันเป็นจิตวิญญาณ วิญญาณ
หัวกระทิง
ที่นี่คน
จิตวิญญาณ
ไม่เหนื่อยอะไรไม่เหนื่อยอะไรสัตว์
เอาตรง กระทิงควิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลากส่งออก
เกิดซอยคำร้ายตา เอะอะก็รักเอะอะก็คิดถึงเธอไม่เคยซึ้งไม่เคยรู้เลยแม่ก็เลยไม่รู้ฉันตอนไม่ได้ เป็นระดับความไม่เคยยอมไม่รักทำให้ชีวิตต้องงงงาย ไปนั่งตรงโน้น
ยืนไว้อาลัยให้เขาคนนี้ สามวิ